เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบแปด หน้า สองร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองร้อยหกสิบ เสยยชาดกว่าด้วยคบคนประเสริฐก็ประเสริฐ ผู้ใดคบหากับบุคคลผู้ประเสริฐ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีส่วนอันประเสริฐด้วย เราสมานไมตรีกับพระยาโจรคนเดียวก็ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้ต้องโทษได้ตั้งร้อยคน เพราะฉะนั้นบุคคลคนเดียวสมานไมตรีกับโลกทั้งมวลสิ้นชีพแล้ว ก็พึงเข้าถึงสวรรค์ ท่านชาวกาสิกรัฐทั้งหลาย จงฟังคำของเรานี้เถิด พระเจ้ากังสะมหาราช ครอบครองราชสมบัติเมืองพาราณสี ได้ตรัสพระดำรัสนี้แล้วก็ทรงสละทั้งธนูและลูกศรเสียทรงสมาทานสำรวมศีล จบ เสยยชาดกที่สอง อรรถกถาเสยยชาดกที่สอง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภอมาตย์ของพระเจ้าโกศลคนหนึ่ง จึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่า เสยยังโส เสยยโส อโหสิ ดังนี้ได้ยินว่าอมาตย์ผู้นั้นมีอุปการะเป็นอันมากแก่พระราชา ได้เป็นผู้จัดสรรพกิจทั้งปวงให้สำเร็จ พระราชาทรงพระดำริว่าอมาตย์นี้มีอุปการะเป็นอันมากแก่เรา จึงได้ประทานยศใหญ่โตแก่อมาตย์นั้น อมาตย์พวกอื่นอดทนอมาตย์นั้นไม่ได้ ก็คอยส่อเสียดยุยงพระราชา ทำลายอมาตย์นั้น พระราชาทรงเชื่อคำของอมาตย์เหล่านั้นมิได้ทรงพิจารณาโทษ รับสั่งให้จองจำอมาตย์ผู้มีศีลนั้น ผู้หาโทษมิได้ด้วยเครื่องจองจำ คือโซ่ตรวนแล้ว ให้ขังไว้ในเรือนจำ อมาตย์นั้นตัวคนเดียวแท้อยู่ในเรือนจำนั้น อาศัยศีลสมบัติได้เอกัคคตาจิตแน่วแน่ในอารมณ์เดียว พิจารณาสังขารทั้งหลาย ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ครั้นในการต่อมาพระราชาทรงทราบว่าอมาตย์นั้นไม่มีโทษ จึงรับสั่งให้ถอดเครื่องพันธนาการคือโซ่ตรวน แล้วได้พระราชทานยศอันยิ่งใหญ่กว่ายศครั้งแรก อมาตย์คิดว่าจักถวายบังคมพระศาสดา จึงถือเอาของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นเป็นอันมาก ไปยังพระวิหาร บูชาพระตถาคต ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระศาสดาเมื่อจะทรงกระทำปฏิสันถานกับอมาตย์นั้น จึงตรัสว่าเราตถาคตได้ยินว่าราชทัณฑ์อันหาประโยชน์มิได้เกิดขึ้นแก่ท่านหรือ อมาตย์กราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญราชทัณฑ์อันหาประโยชน์มิได้เกิดขึ้นแล้วแต่ข้าพระองค์ได้กระทำประโยชน์จากสิ่งที่หาประโยชน์มิได้นั้นข้าพระองค์นั้นนั่งอยู่ในเรือนจำแล้วทำโสดาปัตติผลให้เกิดขึ้นแล้วพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกมิใช่ท่านเท่านั้นที่นำเอาประโยชน์มาจากสิ่งที่มิใช่ประโยชน์แม้โบราณกบัณฑิตทั้งหลายก็นำเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์มาจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเหมือนกันอันอมาตย์นั้นทูลอาราธนาแล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตนั้นพอเจริญวัยก็เล่าเรียนศิลปะทั้งปวงในเมืองตักกะศิลาเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้วก็ดำรงอยู่ในราชสมบัติมิได้ทรงยังทศพิธราชธรรมให้กำเริบครองราชสมบัติโดยธรรมสม่ำเสมอบำเพ็ญทานรักษาศีลห้ารักษาอุโบสถกรรมลำดับนั้นอมาตย์ผู้หนึ่งของพระองค์ก่อการประทุษร้ายขึ้นภายในพระราชวังข้าราชบริพารที่เป็นบาทบริจาริกาเป็นต้นจึงกราบทูลแก่พระราชาว่าอมาตย์ผู้โน้นก่อประทุษร้ายในภายในพระราชวังพระราชาทรงสืบสวนแล้วทรงทราบได้ตามสภาพจึงรับสั่งให้พาอมาตย์นั้นมาเฝ้าแล้วตรัสว่าจำเดิมแต่นี้ไปเจ้าอย่าได้มาอุปถากเราเลยแล้วทรงถอดยศเสียอมาตย์นั้นไปอุปถากพระเจ้าสามันตราชองค์อื่นเรื่องทั้งปวงได้กล่าวไว้แล้วในมหาศีลวชาดกในหนหลังนั่นแหละแม้ในชาดกนี้พระราชานั้นทรงทดลองถึงสามครั้งจึงเชื่อคำของอมาตย์นั้นทรงดำริว่าจักยึดราชสมบัติในเมืองพาราณสีจึงพร้อมด้วยบริวารอันใหญ่หลวงประชิดราชอาณาเขตของพระเจ้าพาราณสีนายทหารผู้ใหญ่ของพระเจ้าพาราณสีประมาณเจ็ดร้อยนายรู้ประพฤติเหตุนั้นแล้วกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพได้ยินว่าพระราชาองค์โน้นคิดว่าจักยึดราชสมบัติในเมืองพาราณสีจึงตีชนบทเข้ามาพวกข้าพระองค์จักไปในชนบทนั้นนั่นแหละ แล้วจักจับพระราชาองค์โน้นมาพระเจ้าพาราณสีตรัสว่า เราไม่มีการกระทำกรรมด้วยราชสมบัติที่ได้ด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นพวกท่านอย่ากระทำอะไรอะไรเขาพระราชาโจรเสด็จมาล้อมพระนครไว้อมาตย์ทั้งหลายเข้าไปเฝ้าพระราชาอีกกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์อย่าทรงกระทำอย่างนี้พวกข้าพระองค์จะจับพระราชาโจรนั้นพระราชาตรัสว่าอย่าได้กระทำอะไรอะไรพวกท่านจงเปิดประตูเมืองทุกประตูพระองค์เองทรงแวดล้อมด้วยหมู่อมาตย์ประทับนั่งบนบัลลังก์ในท้องพระโรงพระราชาโจรโบยตีพวกมนุษย์ที่ประตูทั้งสี่เข้าเมืองได้แล้วขึ้นยังปราสาทให้จับพระราชาผู้แวดล้อมด้วยอมาตย์หนึ่งร้อยคนจองจำด้วยโซ่ตรวนทั้งหลายแล้วให้ขังไว้ในเรือนจำพระราชาประทับนั่งในเรือนจำนั่นแลทรงแผ่เมตตาไปยังพระราชาโจรทรงยังฌานมีเมตตาเป็นอารมณ์ให้เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งเมตตาของพระเจ้าพาราณสีนั้นความเร่าร้อนจึงเกิดขึ้นในกายของพระราชาโจรพระสรีระกายทั้งสิ้นของพระราชาโจรนั้นเป็นประหนึ่งถูกคบเพลิงในยมโลกลวกลนพระราชาโจรนั้นถูกมหันตทุกข์ครอบงำจึงตรัสถามว่ามีเหตุอะไรหนออมาตย์ทั้งหลายกราบทูลว่าพระองค์ให้จำขังพระราชาผู้มีศีลไว้ในเรือนจำด้วยเหตุนั้นทุกข์อันนี้จะเกิดขึ้นแก่พระองค์ราชาโจรนั้นจึงเสด็จไปขอขมาพระโพธิสัตว์ตรัสว่าราชสมบัติของพระองค์จงเป็นของพระองค์เถิดแล้วทรงมอบราชสมบัติแก่พระเจ้าพาราณสีนั้นแลแล้วทูลว่าตั้งแต่นี้ไปข้าศึกของพระองค์จงเป็นภาระของหม่อมฉันให้ลงอาญาแก่อมาตย์ผู้ประทุษร้ายแล้วเสด็จไปยังพระนครของพระองค์เองพระโพธิสัตว์ประทับนั่งบนบัลลังก์ซึ่งยกเศวตฉัตรขึ้นแล้วในท้องพระโรงอันอลงกตเมื่อจะทรงปราศัยกับหมู่อมาตย์ที่นั่งห้อมล้อมอยู่จึงได้ตรัสคาถาสองคาถาแรกว่าผู้ใดคบหากับบุคคลผู้ประเสริฐผู้นั้นชื่อว่าเป็นส่วนอันประเสริฐด้วยเราสมานไมตรีกับพระยาโจรคนเดียวก็ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้ต้องโทษได้ตั้งร้อยคนเพราะฉะนั้นบุคคลคนเดียวสมานไมตรีกับโลกทั้งมวลสิ้นชีพแล้วก็พึงเข้าถึงสวรรค์ท่านชาวกาสิกรัฐทั้งหลายจงฟังคำของเราเถิดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเสยยังโสเสยยโสโหติโย เสยยมุปะเสวติความว่าบุคคลชื่อว่าผู้มีส่วนอันประเสริฐเพราะมีส่วนคือโกฏฐาสะอันประเสริฐกล่าวคือธรรมสูงสุดอันหาโทษมิได้ได้แก่บุคคลผู้อาศัยกุศลธรรมบุคคลใดเข้าเสพกุศลธรรมภาวนาอันประเสริฐนั้นหรือบุคคลผู้สูงสุดผู้ยินดียิ่งในกุศลธรรมอันประเสริฐนั้นบ่อยๆบุคคลนั้นเป็นผู้มีส่วนอันประเสริฐคือเป็นผู้น่าสรรเสริญกว่าและเป็นผู้ยิ่งกว่าก็ด้วยบทว่าเอเกนะสันทิงกัตวานะสตังวัชเชอโมจยิงแม้นี้พึงทราบดังนี้ว่าก็เมื่อเราซ่องเสพเมตตาภาวนาอันประเสริฐได้กระทำการติดต่อคือสืบต่อเมตตาภาวนากับพระยาโจรคนเดียวด้วยเมตตาภาวนานั้นได้ปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้จะถูกฆ่าได้ตั้งร้อยคนในคาถาที่สองมีเนื้อความต่อไปนี้เพราะเหตุที่เรากระทำการติดต่อด้วยเมตตาภาวนาโดยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระยาโจรคนเดียวจึงปลดเปลื้องท่านทั้งหลายผู้จะถูกฆ่าได้ตั้งร้อยคนเพราะฉะนั้นพึงทราบข้อนั้นว่าเพราะบุคคลผู้เดียวกระทำการติดต่อกับโลกทั้งปวงด้วยเมตตาภาวนาละไปแล้วจะเข้าถึงสวรรค์ในโลกหน้าเพราะเมตตาภาวนาอันเป็นอุปจารฌานให้ปฏิสนธิในกามาวจรภพ เมตตาภาวนาอันเป็นอัปปนาฌานย่อมให้ปฏิสนธิในพรหมโลกท่านแม้ทั้งปวงผู้เป็นชาวกาสิกรัฐจงฟังคำของเรานี้ไว้พระมหาสัตว์พรรณนาคุณของภาวนาอันประกอบด้วยเมตตาแก่มหาชนอย่างนี้แล้วทรงสละเศวตฉัตรในพระนครพาราณสีอันกว้างใหญ่ถึงสิบสองโยชน์แล้วเสด็จเข้าป่าหิมพานต์บวชเป็นฤาษีพระศาสดาทรงเป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งแล้วทรงตรัสพระคาถาที่สามว่าพระเจ้ากังสะมหาราชครอบครองราชสมบัติเมืองพาราณสีได้ตรัสพระดำรัสนี้แล้วก็ทรงสละทิ้งธนูและลูกศรเสียเข้าถึงความสำรวมบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามหาราชาแปลว่าพระราชาผู้ใหญ่คำว่ากังโสเป็นพระนามของพระราชาผู้ใหญ่นั้นบทว่าพาราณสิขโหได้แก่ผู้ยึดครองพระนครพาราณสีเพราะยึดพระนครพาราณสีครอบครองอยู่พระราชานั้นตรัสพระดำรัสนี้แล้วทรงวางคือละทิ้งธนูและลูกธนูกล่าวคือลูกศรเข้าถึงความสำรวมในศีลคือบวชก็แหละครั้นบวชแล้วก็ยังฌานให้เกิดขึ้นเป็นผู้มีฌานไม่เสื่อมจึงได้เกิดขึ้นในพรหมโลกพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระราชาผู้เป็นโจรในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ส่วนพระเจ้าพาราณสีในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาเสยยชาดกที่สอง